ผลงานชุดนี้ท้าทายแพรวกวิตาไปอีกขั้นนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เธอใช้อวัยวะภายในอย่างปอดทำการแสดง เธออาศัยเอาลมหายใจค่ะสร้างวิดีโออาร์ตโดยสมมุติให้ตัวเองเป็นเครื่องดูดฝุ่น สื่อผลกระทบของฝุ่นควันต่อชีวิตภายในบ้านค่ะ ฉายในงานใหญ่ Art for Air นิทรรศการศิลปะเพื่อลมหายใจที่เชียงใหม่ค่ะ
มันทำหน้าที่เป็นแบบเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยอะแบบทำหน้าที่เป็นแบบเครื่องกรองแบบฝุ่น ซึ่งมันไม่ได้กรองจริงๆหรอกสุดท้ายแล้วฝุ่นมันเข้าไปอยู่ในปอดเรามากเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็นำไปสู่การที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นว่าร่างกายเราโดน damage ไปเท่าไหร่แล้วอะจริง ๆ แล้วมันสำคัญในการที่เราจะต้องมาช่วยกันแก้ปัญหายังไงบ้าง
เห็นแบบนี้ก็อาจจะสงสัยนะฝุ่นสีเทาคืออะไรจริงๆเป็นวัสดุธรรมชาติค่ะเธอทำขึ้นจากผงถ่านและแป้งนะคะแต่แพรวกวิตาก็ยังได้รับผลกระทบจนอาเจียนก็สะท้อนผลลัพธ์จากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายโดยอีกประเด็นหนึ่งของผลงานชุดแอร์ค่ะยังพูดถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำโดยจำลองฉากเป็นสภาพบ้านของผู้ใช้แรงงานซึ่งได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันมากกว่ากลุ่มคนที่มีกำลังซื้อเครื่องฟอกอากาศ ผลงานนี้จัดแสดงค่ะที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยใหม่เอี่ยม แกลเลอรี่ซีสเคป บิลบอร์ดของวันนิมมาน และหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ ถึง สามสิบ เมษายนปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ